ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะเดี๋ยวเอายาให้อ้วนกินนะคะ เครือนะคะกินเครือจะได้อาการดีขึ้นนะคะให้กินแล้วก็ทาด้วยนะคะถูตามตัวนะคะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนก็ใช้ ตัวนี้นะคะ ใช้เครือแบบนี้ ตัดแล้วก็ให้เขากินนะคะ ควรจะได้ดีขึ้นไวๆนะคะ เดินไปเดินมาแล้วแสดงว่าดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ฟังแล้ว
อ้วนกินอ้วน ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ถ่ายนะคะถ่ายแล้ว เดินแล้วนะคะ <laughs> อ้วน เดินแบบนี้ ไกลหายนะคะไกลหายเป็นปกติแล้ว
ทอดสิ กินไหม
กินไหมเนาะ กินไหมอ้วน
เอาให้กินนะถ้ากินนะหายเลย
กินกิน จะได้หายไวๆนะคะ
เอากินครับผม
กินนะคะ
กินลูกกินจะได้หายเร็ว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 
กินจะได้หายไวๆอ้วนกินอ้วน กินแล้วก็ถูนะคะถูตามตัว ขา เคี้ยว <laughs> เอาอ้วนกินนะคะกิน กินเร็วกินเร็วจะได้หาย กินด้วยถูด้วยนะคะ
เดี๋ยวไม่ห้าเดิน
เดี๋ยว ไปตัดมาเพิ่มนะคะไปเอามาเพิ่มเยอะเลยนะคะ ช่วยแก้ท้องอืดนะคะ
ลาบบนในโดอนโยโดอน
ทา บริเวณ
หน้า
<coughs> ขาหน้านะคะขาหน้าอ้วนจะได้
ดมได้
ดมได้นะคะจะได้กลิ่นนะคะจะได้หายไวๆกินด้วยทาด้วยนะคะถูตามเนื้อตามตัวนะคะ ตามขาตามท้องนะคะ เกือบจะทั่วตัวนะคะถู
โอ้ยขาจ่าแม่ชอบมาที่จะออก
ถ้ากินแบบนี้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ เครือ อ้วนกินอ้วน <laughs> เริ่มเดินแล้วแสดงว่าคอยยังชั่วนะคะดีขึ้นมากๆแล้วแตกต่างจากเมื่อคืนนะคะ กินกินอ้วนจะได้ดีขึ้นนะคะ อาการจะได้ทุเลา เครือตดหมานะคะ ถ้าช้างท้องอืดก็จะให้ทานแบบนี้นะคะ แถวบ้านแถว บ้านเรามีแบบนี้ เคย ให้ทานแบบนี้นะคะ คนเฒ่าคนแก่ เก่งแท้อ้วน ทานได้ทุกอย่างนะคะ กินอันนี้ก่อนเด้ออ้วนเด้อวันนี้ ช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะคะงดกล้วย ช่วงเย็นก็อาจจะทานได้นะคะ ทานได้แล้ว เดี๋ยวเรากินช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงค่ำๆทานได้แต่ว่า ทานไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ากล้วยเย็นนะคะ แต่อ้อยทานได้นะคะ ทานได้เหมือนเดิม เขียวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยนะคะ ดูปากอ้วน อ้วนเก่งแต่อ้วนเก่งมากๆนะคะโอ้เดี๋ยวก็หายนะคะ ถ้าเก่งแบบนี้นะคะ ให้ทานอะไรก็ทานหมดแบบนี้ เดี๋ยวก็หายแล้ว เก่งมากนะคะ เอาไอ้หมดอ้วน
ตัวแม่เด้อ
หืม
ตัวแม่เด้อ
บ้านคุณยายเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มนะคะ ให้อ้วนทานเยอะๆเลย จะได้หายไวๆนะคะ เก่งแท้อ้วน เก่งมากนะคะ กินเครือ จะได้หายนะคะ <laughs> จะได้คึกเหมือนเดิมนะคะ จะได้เดินทั้งวัน ซึมตกใจหมดเลยนะคะ เมื่อคืน นึกว่าอ้วนกลัวแมงเม่านะคะ แมงเม่าเยอะมากๆตอมหน้า เต็มหน้าเต็มตานะคะ ไม่มาไกลนะคะ ยืนนิ่งๆเมื่อคืน พอยืนนิ่งๆสักพักสักแป๊บนะคะ <laughs> สักแป๊บท้องก็กลางนะคะพุงกลางท้องอืด เป็นแค่แป๊บเดียวนะคะ ท้องอืดแล้วก็ ลุกนั่งลุกนอนนะคะ
แบบแล้ว
แป๊บแล้วตอนนี้ถ่ายแล้ว
ลองก็เริ่มพอแล้ว มันก็ มูกติดบีบี แต่มูกติดบีบี
ถ่ายแล้วนะคะ ถ่ายก็ใกล้จะปกตินะคะ ยังมีมูกนิดนึง เดี๋ยว เย็นนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆ เพราะว่าอ้วนทานแล้วนะคะ ทานเครือ เดี๋ยวก็จะใส่ยาให้อ้วนกินอีกนะคะ ยาลดกรดนะคะ ทานเรื่อยๆ จะได้หายไวๆ ไม่มีเสียงนะคะ เมื่อคืนไม่มีเสียง <laughs> ไม่มีเสียงนะคะ ซึม
งดเข้าโรงเรียน
<laughs> อ้วน
งดเข้าโรงเรียนวันนี้
อ่ะไอหมดไอหมดนะคะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่ม จะได้ไปตัดมาเพิ่มนะคะ จะตกอีกไหมเนาะวันนี้ลมแรงนะคะ ลมมาแล้ว แล้วก็คลึ้มมาอีกแล้ว
เอาอะไร เอาอะไร อ้อนเอาอะไรเนี่ยเอาอะไร ฮะอ้อนเอาอะไร
อ้อนนะคะขี้อ้อนขี้อ้อน อยากเล่นด้วย เก่งนะคะ เก่งมาก
เข้าโรงเรียนหนึ่งวันแล้วมาอ้อนงดเข้าโรงเรียน
ทานด้วยนะคะทานเครือเป็นด้วยทานไกลหมดเลย
มาอ้อนงดเข้าโรงเรียนเหรอ
<laughs> อ่อนอะไรอ้วนวันนี้สงสัยไม่อยากเข้าโรงเรียนนะคะวันนี้ยัง
อ้อนพอไม่ต้องเรียนวันนี้
เหนื่อยๆนะคะเดี๋ยววันนี้ลาหยุดนะคะวันนี้ลาหยุด1 วัน พักผ่อนนะคะ <laughs> ป่วย ค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับไหนขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
อ้วน อ้วน ดู ไหมอ้วนไหม
ขอบคุณครับ